น่าอิจฉาแมนยูจริงๆนะมีแต่นักเตะที่รักสโมสรเหลือกเกินแล้วเรื่องราวนี้มันเป็นยังไงคลิปนี้ขยี้ฟุตบอลจะมาเล่าให้ฟังครับต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยละครับว่า manchesterunited ในซัมเมอร์นี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ต้องขายนักเตะออกไปเยอะมากๆครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยต้องการระดมทุนในการซื้อนักตัวนักเตะใหม่เข้ามาร่วมทีมครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยดูเหมือนที่จะได้มาสองคนแล้วก็คือเอ็มโบโมกับคุณย่าก็น่าจะได้มาเรียบร้อยก่อนสิ้นเดือนนี้แหละครับซึ่งคุณย่าเนี่ยเขามาก่อนและรอดูเอ็มโบโมก่อนน่าจะไม่พ้นเดือนนี้แหละฮะแต่เมื่อตลาดนักเตะเปิดออกมาอย่างเป็นทางการเนี่ยแมนยูไม่ว่าจะซื้อใครเข้ามาก็ตามพวกเขาต้องขายนักเตะเก่าออกไปซะก่อนเพื่อระดมทุนในการซื้อตัวนักเตะใหม่และแน่นอนสี่จตุรเทพที่พวกเขามองเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแรดฟอร์ดซานโชแอนโทนีหรือแม้แต่ทางด้านของกรานาโชเนี่ยพวกเขาต้องขายนักเตะเหล่านี้ออกไปให้ได้เสียก่อนเพราะว่านี่คือนักเตะที่ไม่อยากอยู่กับแมนยูแล้วแต่มันจะมีนักเตะอยู่บางคนละครับที่แมนยูเนี่ยอยากขายเหลือเกินแต่เจ้าทัวเนี่ยไม่อยากย้ายครับเรียกได้ว่าโอ้โหรักสโมสรมากๆอยากอยู่กับทีมนี้ต่อไปและหนึ่งในนั้นก็คือทางด้านของอังเดรโอนาน่านี่แหละครับบอกได้เลยละครับโอ้โหนี่ก็รักทีมเหลือเกินในตอนแรกเนี่ยโอนาน่ามีคนสนใจอยู่นะครับนั่นก็คือนีม เอส ซี ครับทีมจากลีกซาอุเป็นทีมน้องใหม่สนใจอยากได้โอนาน่าไปร่วมทีมแต่โอนาน่าเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอครับแล้วก็บอกว่าไม่อยากไปครับอยากอยู่ต่ออยากพิสูจน์ตัวเองอยู่ต่อมาก็มีความสนใจมาจากโมนาโกครับซึ่งอังเดรโอนาน่าก็เช่นเดิมครับปฏิเสธไปครับไม่อยากไปโมนาโกหรอกอยากอยู่แมนยูอยากพิสูจน์ดูให้ดูว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยผมเนี่ยของจริงจะพิสูจน์ให้ดูเออแน่นอนแล้วครับว่าแฟนผีร้อยทั้งร้อยเนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่ามึงไปเถอะโอไปไหนก็ได้ไปเถอะอย่าอยู่ต่อเลยเพื่อนเอ้ยไปเถอะ